สวัสดีนะคะน้องคนดูเป็นบรรยากาศเปิดเลขห้องเล่นกับคนดูใน stream ปกตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าเกมนี้คือล้มบ่อยมาก ไม่ว่าจะถูกชุบกี่ทีนะคะ ก็คือล้มตลอดเลย แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ ประเด็นก็คือวันนี้ซอมีเรื่องจะมาถามน้องคนดูว่าส่วนตัวคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ ส่วนตัวซอไม่ค่อยโอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าน้องชาบูนะคะ เป็นน้องคนดูที่เข้าเลขห้องมาใน stream นะคะ แล้วตอนจังหวะนี้น้องเขาเหลือคนเดียวเพราะว่าตี้ตายหมดแล้ว แล้วมันก็กลายเป็น สามหนึ่ง นะคะ ฝั่งนู้นนะสามแล้วน้องชาบูเหลือคนเดียว สิ่งที่อาซอมองว่ามันไม่โอเคก็คือฝั่งนู้นนะคะ ไม่ยิงแล้วก็วิ่งเอากระทะมาไล่ฟันน้องชาบูนะคะอาซอไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ส่วนตัวอาซอคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็คือถ้าเหลือคนเดียวนะคะ ก็คือวิ่งมายิงเถอะค่ะ มันจะได้ดูสมศักดิ์ศรีเนาะมันดูไม่น่ารักเลยอะ น้องก็ดูดูสิสามคนวิ่งมาเอากระทะมาไล่ลุมน้องชาบูเขา เอาเป็นว่าอาซอฝากน้องก็ดูที่น่ารักแล้วกันนะคะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี อาซอนะคะ ถ้าเหลือคนสุดท้ายแบบนี้นะคะ อย่าพยายามทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ไปยิงเถอะค่ะมันจะได้ชนะแบบสมศักดิ์ศรีเนาะส่วนใครที่ทำแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อไปแล้วกันค่ะ ก็แค่อยากจะบอกเนาะว่าแบบนี้ไม่น่ารักเลย